กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศทำงานร่วมกับสวทชมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็ได้มีการสอบถามมาทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศว่าสามารถให้ข้อมูลในเชิง Big Data เอ ไอ และ Big Data Analytics ช่วยให้ผู้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างทันท่วงที ให้เราเห็นโอกาสที่ชัดเจนขึ้น
เอ้าพิมมี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เอาปักกี้ทำไมมาช้าจังเขากำลังจะเริ่มกันแล้วนะ
ช้าไปกี่นาทีเองไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรได้ยังไงเนี่ยรู้ไหมมาช้านิดเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสทางธุรกิจ ที่จะได้รู้จักตัวช่วยที่ทาง DITP แล้วก็ทางสวทชเนี่ยนำมามอบให้กับเราในวันนี้ด้วยนะ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ
ไปอยากรู้ละ
โอเคไป
และนี่นะคะก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่สวทช กับ DITP จะร่วมมือจัดสัมมนากันในเรื่อง Business เอ ไอ
เราทำรถโชว์ทั้งประเทศในการที่จะเอาผู้ประกอบการดิจิทัลไปช่วยผู้ประกอบการ
ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศของไทยเองก็ดีของโลกเองก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับจากต้นปีที่เราคาดการณ์ว่าการส่งออกจะลดประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตัวเลขออกมาใหม่ว่าคงลดประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากค่ะทุกคน ท่านจะพัฒนาสินค้าอย่างไรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด
เราได้มีได้เห็นถึงความสำคัญของเรื่อง Speed นะฮะซึ่งก็เป็นเหตุให้เราพัฒนาคอนเซ็ปต์ถูกใจ ห้า เท่า คือการใช้บริการของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในยุค ห้าจี การที่เรามีทุกอย่างครบอยู่ในแอปเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการให้บริการกับผู้ประกอบการ
ส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นส่วนช่วยในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับท่านนะคะบางทีท่านมีของอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีแบรนด์ของเราแล้วจะทำยังไงให้มันรู้สึกน่าสนใจมากขึ้นนะคะ เรามีรางวัลเรียกว่ารางวัล D-Mark หรือรางวัล Design Excellence Award ซึ่งจะเป็นรางวัลที่เหมือนเป็นการันตีให้ท่านว่าผลงานสินค้าของท่านที่ผ่านกระบวนการนวัตกรรมต่างๆ จะมีโอกาสแข่งขันเพื่อได้รับรางวัลนี้ไหม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ
ทำธุรกิจเป็นโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สดส่งออกไปต่างประเทศ
ทางเราทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวาน โดยนำผลไม้ค่ะมาเป็นวัตถุดิบ
ทางเราเนี่ยมองว่ากระทรวงพาณิชย์มีข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยน่าจะเยอะ ทีนี้เราก็เลยมามองว่าเอ๊ะเราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลพวกนี้ยังไง ด้วยโปรแกรม Business เอ ไอ
แอบรู้สึกว่าทึ่งนิดนึงคือเดิมเนี่ยเราเป็นผู้ประกอบการเราจะหาข้อมูลเอง แต่ว่าเว็บไซต์นี้รวมหมดแล้วแปลว่าเราทำงานน้อยลง หมายความว่าเราใช้เวลาประหยัดเวลามากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ได้หลังจากอบรม
DITP เอ ไอ เนี่ยสามารถนำมาสนับสนุนข้อมูลที่สำคัญต่อผู้ประกอบการในการตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์รวมถึงแผนการตลาดด้วยค่ะ
เอ ไอ และ Big Data Analytics นะครับเป็น ปัจจัยสำคัญเลยครับในการที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยตัดสินใจได้อย่างทันท่วงทีนะครับเราใช้เครื่องมือ Data Analytics เนี่ยในการที่จะเป็นผู้ช่วยของเราเพื่อให้ข้อเสนอแนะนะครับหรือให้เราเห็นโอกาสที่ชัดเจนขึ้นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้ทำงานร่วมกับสวทชมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็ได้มีการสอบถามมาทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศว่าทางเราเนี่ยสามารถให้ข้อมูลอะไรในเชิง Big Data ในแง่ของความต้องการของตลาดต่างๆเป็นจังหวะที่ดีที่ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เริ่มโครงการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะเราจะปรับตัวยังไงในยุค New Normal นะครับเทคโนโลยีเนี่ยเป็นทางออกหนึ่งที่จะช่วยให้เราปรับตัวได้เร็วขึ้นต้องตระหนักครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถช่วยให้เราปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ๆประเด็นใหม่ๆปัจจัยใหม่ๆที่มีความเสี่ยงได้อย่างดีมาก
ในส่วนของสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้านะคะ เราก็มีภารกิจในการที่จะเสริมศักยภาพผู้ประกอบการ เพื่อให้มีการสร้างมูลค่าเพิ่มที่มากขึ้นนะคะ เรื่องของการส่งเสริมการออกแบบ ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านเนี่ยมีของที่ดีแล้วนะคะ จะทำยังไงให้ของท่านเนี่ยมีการออกแบบที่ดีขึ้นนะคะ เราก็มีโครงการต่างๆ ที่จะมาเสริมในเรื่องนี้ พยายามที่จะดึงเอาศักยภาพของผู้ประกอบการที่มีแบรนด์เป็นของตนเองน่ะให้มีความชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เรื่องของการ สร้างแบรนด์ประเทศทางด้านการค้านะคะ เรามีเครื่องมือทางการตลาดที่จะช่วย มอบให้ท่านเพื่อให้ท่านนำเอาไปใช้ในการยกระดับนะคะ สร้างความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือ เพื่อเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่จะช่วยยกระดับแบรนด์ของท่านให้มีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นค่ะ
เนี่ยรู้ไหมมาช้านิดเดียวพลาดอะไรไปบ้าง
นั่นสิถ้าพลาดไปนะเสียดายตายเลย
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงโครงการ DITP Business เอ ไอ เนี่ยแม้ว่าครั้งนี้จะจัดเป็นครั้งแรกแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน
แน่นอนจัดกี่ครั้งนะปักกี้ก็ไม่พลาดแน่นอน
จ้าอย่ามาสายแล้วกัน
แน่นอนสิ